ชอบสีอะไรนะ สีแดงสวยหรือสีชมพูสวย สีไหนจ้ะ เป็นเล็กพิเศษ มาม่า
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเช้าๆวันนี้เปิดร้านแต่เช้าเลย วันนี้มีผู้ช่วยเพราะว่าลูกไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ น้องอนาก็วิ่งตามก้นเบลต้อยต้อยต้อยวันนี้ ส่วนพี่อดินนั้น enjoy breakfast อยู่ในบ้านทุกคนค่ะ กันเลยบ่ได้เห็นมาซอยแต่น้องอนามาช่วยนะคะ วันนี้ก็เปิดร้านเหมือนเดิม ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมของทุกๆวันเบลก็จะต้มน้ำซุปไว้เตรียมของไว้หน้าร้าน แล้วก็พอถึงเวลาอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า makeup ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน เปิดร้านแต่เช้าทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มีแดดออกตั้งแต่เช้าๆเลย เบลจัดเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว ต้มน้ำซุปเสร็จอันดับที่ต่อไปเบลก็จะเตรียมผักเตรียมน้ำ ล้างทุกอย่างไว้เตรียมของไว้ปัดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาดสะอ้าน อันไหนที่จะต้องใช้ก็เอามาจัดไว้หน้าร้านนะคะ โต๊ะเก้าอี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย โต๊ะสีม่วงเบลเอามาวางไว้ข้างๆร้านเอาไว้ลูกค้ามานั่งเวลาที่แบบมาซื้อกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะมีโต๊ะให้นั่งด้วย ส่วนโต๊ะก็จะมีอยู่2โต๊ะนะทุกคน ในอนาคตอาจไม่แน่เผื่อมีโต๊ะเพิ่มโต๊ะเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่แน่ใจทุกคน ตอนนี้นะตอนนี้ คือหลายๆคนเห็นขายดีใช่ไหมเปลี่ยนหม้อไหมเปลี่ยนหม้อไหมคือไม่เปลี่ยนหม้อนะทุกคนเอาหม้อเท่าเดิม เพราะว่าในหมู่บ้านของเบลอ่ะมันไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นอ่ะถ้าเป็นช่วงเทศกาลเบลมีหม้อสำรองเป็นหม้อต้มแกงเราเนี่ยแต่มันเป็นหม้อใหญ่เราเอามาต้มน้ำซุปไว้เผื่อได้นะคะ แต่ถามว่าอยากเปลี่ยนหม้อไหมเบลไม่เปลี่ยนเพราะทุกคนหน้าฝนหน้าร้อนมันอาจจะไม่ได้ขายดีเหมือนหน้าหนาวนะคะเราก็พยายามที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆ เราจะไม่บุ่มบามในการลงทุนนะคะ เพราะมันจะทำให้เราอ่ะ ก้าวผิดอย่างเงี้ยพอก้าวผิดเราตัวคนเดียวทุกคนค่ะเราเป็นหัวหน้าครอบครัว ถ้าก้าวผิดเมื่อไหร่อ่ะมันมีคนช่วยแหละ แต่ว่าเราเองก็ไม่อยากจะอะไรมากมายนะทุกคนเบลเองก็จะพยายามที่จะประคับประคองชีวิตเราให้มันไปในทางที่ ดีที่สุดแล้วก็เหมาะกับเราที่สุดเราจะไม่บุ่มบามในการลงทุนหรืออะไรเงี้ยเบลจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนค่อยๆขยับขยายหรือหน้าร้านของเราแล้วก็เรียนรู้งานที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่เราค่อยๆเรียนรู้ไปว่าอันไหนมันเหมาะสมกับเราไหมอันนี้มันเหมาะสมกับเราไหมเบลจะเป็นคนคิดแบบนี้เสมอไม่ค่อยบุ่มบามในการลงทุนนะคะ สิ่งที่เบลขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยำคือทุกอย่าง balance กันมากแล้วก็ กำไรสมเหตุสมผล แล้วก็เอาเงินไปซื้อของสมเหตุสมผล ไม่ได้ควักเงิน ทุนตัวเองเลย นอกจากควักเงินที่ว่าเบลทำมาตั้งแต่แรกที่ว่า 3,000 4,000 ที่เบลเอาไปซื้อของนะตอนนี้ก็คือ เราขายของได้เราเก็บสะสม เราขายของได้เราเก็บสะสม เบลก็ใช้ไปด้วยลูกไปหาหมอ ลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยคือมันค่าใช้จ่ายมันจิปาถะเราเลี้ยงลูกใช่ไหมมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะถ้าเราไม่ใช้เงินเกินตัว เราใช้เงินพอดีกับชีวิตเรากำไรมันงอกเงยให้เราเห็นแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่เบลคิดนะคะ ทุกคน ถามว่าขายของทุกวันนะมันได้ไหมได้ ทุกคนขอแค่เราขยันทุกอย่างมันได้แน่นอน วันนี้เบลก็ขายของตั้งแต่เบลยังไม่เปิดร้านเลยนะทุกคนเบลต้มน้ำซุปเสร็จประมาณ10 โมงเนาะแล้วก็ตุ๋นหมูไว้10โมงครึ่งพอดี ลูกค้าก็มาสั่งไว้ตั้งแต่9โมงเลยผ้าหมูตุ๋นโอเคแล้วแม่เรียกหนูนะข้างบ้านทุกคนค่ะก็เลยอ่ะ10โมงครึ่งพอดีเป๊ะเบลก็จัด ขายก๋วยเตี๋ยวไปแล้วตั้งแต่ยังไม่เปิดหน้าร้าน แล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆเยอะมากทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาที่เราเปิดร้านเปิดหน้าร้านเต็มที่เราก็รอรับลูกค้านะคะ สักแป๊บหนึ่งประมาณเที่ยงตรงเนี่ยลูกค้าเริ่มมาแล้ว 11โมงเที่ยงตรงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยจะมีลูกค้าแบบแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆสำหรับร้านของเบลนะ
ยังแม่ เอาหยังซะ เส้นเล็ก
เส้นเล็กกินนี่เนาะ นี่ เส้นเล็กสองถ้วย
เอาเส้นหยัง มี
นี่ดู
เหลือง
จ้ะแม่เบียวเส้น
เดี๋ยวของแม่ก็เอาเส้นเล็กก็ได้
เส้นเล็กสามเนาะ
น่าจะเอาอย่างนี้
ตั้งน้ำหมูย่าง
เดี๋ยวแม่มาดำเมื่อตากแดด แข่งกีฬา
เอาบอลเป็นนักกีฬาหยังน้ำเขาล่ะ
นักฟุตบอลเด้อหรอบาง
เบอร์
ฟุตบอลก็วิ่ง
เอาก็สิบ่ได้ไปแข่งอัน
ไปนั่นแหละก็ยังแม่ว่าโอ้มันก็ไปนี่
นั่นอีกเลย
ไปอยู่
ผมรู้ตอนนักกีฬาเนาะเขาก็มันนั่นเลยเนาะ
น่าจะใส่
เพราะฉะนั้น
ตัดอ้อยแล้วบ่
ตัดอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันเฮ็ด
เมื่อนี้ท่านเฮ็ดเวียก
ว่าหยังก่อน อีหยังก่อน
แม่เฮ็ดไปใช่ไหม
ว่ามา ขายยำ
โอ้เฮ็ดขาย
กินอยู่บ่ยำ กินบ่ลองบ่
กินหยัง
เออ
สิกินยำ
เออยำน้ำ
ยำอะไรคะยำลูกชิ้น
ถ้ากันเฮ็ดเดียวสิเอาอยู่
ยำหยัง
ยำมาสิ
มาม่าวุ้นเส้นหมูยอ
เมิด
ยำหยังยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นมาม่าใส่ลูกชิ้นใส่หมูยอ
มันบ่มีอันยำอันต้มทะเลบ่มีเลยอันบ่
ไม่มีค่ะ
ยำวุ้นเส้นใส่อีหยัง
โอ้ยบริการแต่ว่าดีแต่ว่า
ใส่แต่ลูกชิ้นนะนี่บ่
อยากน้ำบ่ลูก
จ้ะใส่ลูกชิ้นใส่หมูสับ
โอ้คุณเบียดโอ้บริการดีขอบใจมาก
อ๋อเออเอานั่นละเอายำวุ้นเส้นนั่นละ
โอ้บริการเลยปวด
ยำวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นใส่หมูสับนะแม่
จ้ะ
โอ้บริการนะของน้องเขา ตัดตาไว้ เป็นจังเสียนะ
ข้างระเบลเอ้ย
จ้า
เอาแต่สิเอาเรามีร้านเดียว
นี่ยังก็
เอาแต่สิเอามีร้านเดียว
นี่ยังเอาแต่สิเอามีร้านเดียว
แม่น
บ่เข้าใจ
เอาก็มีร้าน
อ๋อถือขายของนี่บ่หนูก็ว่ามันยังจะเอาเอาหยังไงเนี่ย
ถือข้างแล้ว
ไม่เอาหยังเอาเอาหนูว่าเอาเอาหยัง
ถือข้างแล้วเอาแต่สิเอา
เอาแต่สิเอา
ว่ามันเดี๋ยวนี้มันฮอดย่ำนาเวียกกันแหม
เออ
มันสิได้ขายดี ถ้ามันขายฮอดค่ำย่ำแลงเขามาจะตัดไว้เขาก็สิแย่งสิแหม
มันเบิดเนาะ
แต่ว่ามันบ่ฮอดค่ำมันเที่ย
มันเบิด เมื่อวานก็ขอดเลือดแล้วเลี่ยมให้ลูกอีเว่มาคำคำ
ขายมื้อละ
เบิดตัดอยู่ในหม้อนี่หนูก็เอาละน้ำเบิดหม้อหนูก็พอแล้ว
ตัวนี้ แต่ ตะกี้ก็ปลูกบักแตงตะกี้มันขายลูกชิ้นทอดเดี๋ยวนี้ก็ขายคือกันละมั้ง
ปลูกผักก่อน ปลูกผักกินเอง
ปลูกเอง แดงเขาไม่ตะกร้าลูกชิ้นนี่สิ
จ้ะ
ขยัน
นี่เป็นถนนหน้าบ้านนะ ห่างจากถนนดีบ่ชิด
มันทางนั้นเด้ไกลเสา มันก็กว้างอยู่เด้
กว้างกัน
มันเขามาเฮ็ดทางสองเลนก็เฮ็ดแล้ว
จ้ะ
ถนนกว้าง ยังแต่
มันบ่เป็นแออัดเนาะ
แต่ของเจ้าของบ่ทันล้อมหัวบอกแม่บอกว่าหาเงินมาล้อมหัวให้เขาอยู่
ยังจะปิดข้างหน้า
เออปิดแต่ข้างหน้า
มันปีเลย
ปีเราปวกตัวน่ะ
ปวกมันนี่
ปวกกินหน้าต่างไหม
จ้ะ
อันนั้นมัน
บ้านหนูได้ม้างลงก็ย้อนปวกเนี่ย
มันสิคล้ายๆนี่แม่เป็นซ้ำผานี่แม่มันเป็นเนื้อบางๆ
จ้ะ
ปิดเพราะเป็นกาบไม้ซื่อได้น่ะ
จ้ะ
เนี่ยมาแต่ข้างในมันสอดหมดเลย ยังว่าปวกไม่เห็นไม่ยั่งที่ใดเลย
ไม่ย่างก็ปวกมา
เออนี่หมดแล้วสีแปรหมดแล้วอันนี้คุณก็แปะเนี่ยอันนี้ดอกนะ
ไม่มีได้แล้วนะจ้ะ
เอาแบบอันของคนพูดหันแม่นบ่เขาเจ้าก็มองว่าพอดีแม่นมองว่าที่เจ้าได้สามเจ้าอยู่หันที่
เอาไปได้บ่แม่
เจ้ากับอันที่ไปอันเฮียนที่หลังหัน
ดีๆเด้อ
มีสี่เจ้าที่มอกเพราะว่าเจ้าอันที่เฮียนอันบ่มอกเลย
สองงอก เป็นที่บ่มีบัตร
แม่ เคย เนาะ
แม่น
บ่มีใบก็สร้างแล้วเพิ่นว่าของเพิ่นเด้
เนาะ เพิ่นว่า
เขาเจ้าบ่ว่าจักเที่ย
ยังวะ sorry
เจ้าบ่ว่าจักเที่ยเจ้าสิคิดว่าเพิ่น
ไม่ตั้งเป็นหยัง
เป็นเละ เจ้าของแปดหมู่ก็กินทีหลังเนาะ เดี๋ยวหมูตุ๋น
อะ
มีแต่ท้องหน้าแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเห็นบ่
เที่ยแม่เป็นเออเอาบ่ซั่นเที่ยซั่น
โดนโดนโดน
ยาวโพด
โดนโดนไปซื้ออันมา
ซื้อมาเฮ็ดเอาซื้อเส้นซื้อ
ซื้อเฮ็ดเอา
น้ำแล้วก็ลูกชิ้น
เห็นมันบ่ค่อยมีผู้ขายเด้อก๋วยเตี๋ยวนี่
อืม
ที่ใส่ผู้บ้านนี่ บ่เห็นเขาขายวะ ผู้เดียว
จ้า
เห็นเขาขายบ่บ้านเฮา
ขายหยัง
มาประแดงโอ้คุณเฮียนบ่เฮ็ดอ่านพุ่น พุ่นละหมองก๋วยเตี๋ยวคุมทางนี้บ่มี
ค่ะ
ทางหลัง
อันนี้ก็บ้านสนาม ทางบ้านสนามยายดอกไม้
เขาบ้านสนาม ยายดอกไม้ขาย
หนูไปกินตั้งแต่อยู่อั่นบ้านโคนม
อยู่พุ่นก็แม่นพญาวัดเป็นบ้านโคนมพุ่น
อืม บ้านนั้นทางอัน
ขายแล้วมื้อนี้อ้วนเขาขายแล้ว
ก่อนสิฮอดลานมันแหม
แล้วเขาขายแล้ว ไม่ว่า
เศร้าแล้วสิ
เขาสะดวก เออ เอาคือบ่นั่ง
เรื่องคนใดของเพิ่นเด้
โอ้รอ
เรื่องของเพิ่นเด้ รอของเพิ่น
เมลซี่ได้แล้วลูก
อยู่ข้างนอกข้างหลังก็ดีนะคะน้อง
เอาเพิ่นก็ว่าของเพิ่นเขาเจ้าแบ่งมาทางนี้เขาเจ้าก็เลยว่าบ่รุ่นลาวขาหมูมาตุ๋นให้นำนะ
ฮะ
ผู้เฮ็ดแซ่บ
อิหยังก่อ
หมูตุ๋นนี่ลาวขาหมูมาตุ๋นให้นำนะ
ขาหมู
เอ้ย ย่านคักบ่
ผมใส่ของน้อง
ตะกี้แฟนเนี่ยเขาอยู่บ้านเฮา จังไส
พ่อกับเป็นไอ้ย้ายลำดวนนั่นค่ะที่ท่าอยู่ พ่อ
เมลซี่
ลำดวน
มาเร็ว
หยังบ่มักสังกัดติดกันเด้อ โอ้
พวกท้ายย่ำไหมนะเร็ว
ขายย่ำจ้ะน่ะ
ย่ำนิดหน่อย
หอมหัวใหญ่หอมมันนั่นหอมแขกหอมหยัง
ท้ายตรงๆน้ำท้ายตรงเสียง เอาให้แม่ยกขาท้ายน้ำนะ
ขาย
แม่ไปลงคลิป ขาให้แม่ยกเบิ้ลช่วยดูน้ำหมอน้ำดอนเนี่ย
<laughs>
อ้าวผักคืองามเถอะละเหรอ
โอ้ยถามว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวเหมือนว่า
เออ แม่นขยันแท้เนาะ
งามเลย ปลูกอันสลัดไปกินกับก๋วยเตี๋ยว
อืม
บ้านโอ้ยพอดีละปีใหม่ก็สิงามพอดีนะว่า
กำลังหว่านอยู่บ้าน
จ้ะ ว่านยากคือหยังนี่เด้
เฮ็ดเล่นไป หอยแหม
หอยเออ รู้คือกัน แต่มันคักแน่ ขึ้นได้ก็เป็นย่อมเป็นย่อมอยู่
ลองเบิ่ง ปั่นจักรยานไปซื้อไปบ่ว่าหั่นหนูย้านหมาเพิ่น
ผู้ใด
หลานนั่นน่ะ
เออเพิ่นปั่นจักรยานเพิ่นย้านหมาติ
แม่นเคยถูกหมากัดเลยหนูย้านถ้าไปโรงเรียนก็เห็นหมานอนจักยักย่อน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 สิไปนะ
โอ้ถูกหมากัดติโอ้ยก็บ่เอาไม้ลากไม้นั่นฟาดมันโลด
เออ สิไปนาหรือสิถอยหลังดีคันเห็นหมานอนอยู่น่ะไปบ่เป็น
โตใดมันแล่นไล่รถหนูบิดรถเหยียบเลยเด้ โตใดมันส่งๆสิแบบสิแล่นไล่กัดหนูหักรถ ไปข้างทางเหยียบมันเลย
คือ เออเออคืออยู่คันใจสูง
เออเพราะว่าอันมันสิกัดเฮามันบอกเอามึงกัดกูติมึงกูขี่รถเด้มึงแล่นเด้หนูว่า
เฮียนยายสิบเนี่ย
มันก็บิดรถใส่อีหลีเหรอเห็นแต่เสียแล่นๆๆๆหนีตัว
เออ เขาเข้าใจเอ๋จังซั่นก็ใครอยู่
โอ้ย กลับมานี่ที่หนึ่งเลยเหรอหนู
เออ
แนวเฮาขี่ซาเล้งเนาะมันก็สีแดงๆมันบ่ล่ะมันก็สิอยากอันนี้ใส่เฮานะ
แม่น
ไม่วะ สิมาแล่นไล่จั่งใด
หน้าเกี่ยวข้าวน่ะอยากไปนำเพิ่นก็บ่ได้ไป
ยากหลานติ
แม่น
มีผู้อยู่นำเนาะ
นอกจากว่าเขาจ้างเขา
อืม
เขาไปส่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็จ้างเขามาให้จั่งซี้
อืม มันก็ไปไสบ่ได้คือกัน <laughs> เลี้ยงลูก
ขายจั่งซี้ละดีแล้ว
อืม อ่อนต้อนอ่อนต้อนไปซั้นก็
ใส่บ่ต้องไอ้นี่ดอกใส่น้ำที่หลัง
ใส่น้ำเลยแม่นบ่มันสิบ่อืดบ่
โอ้ไปฮอดเพิ่นก็แกะกินเลย
อืม
ขายดีบ่
หนูก็เรื่อยๆแม่บ่ได้ถึงกับว่า มื้อใดมื้อบ่ <laughs> บ้านเราก็ส่ำนี้ล่ะคนมันบ่หลาย
คนมันบ่หลายคืออยู่ทางนอก
อืม จ้ะ แต่ว่าก็ถือว่า ก็โอเค
แม่น
ไม่มากก็น้อย
ถือว่าอยู่ได้ก็
อย่างน้อยก็ได้กินอะ <laughs> ไปซั้นละหนูก็ตามภาษาหนูล่ะ ผักเอาไหม อยู่ในกรอบโฟม อืม40ทอน60
แต่กี้น่ะขายดีดีเด้ขายหยังก็ได้บ้านเราน่ะ
ซุมื้อนี้ของมันแพง
ไอ้ บ่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีคนแหม
อืม จ้ะผู้ใดก็ออกทางนอกเบิดเนาะ
ผู้ใดก็ออกนอกผู้ใด
แนวเงินมันหายากคือว่าล่ะแม่ แต่ว่าหนู
แต่กี้ต้มเส้นหมดมื้อละหม้อสองหม้อ
แต่กี้
แม่นเดี๋ยวนี้โอ้ยคนสิย่างผ่านยังบ่มี
เดี๋ยวนี้ <laughs> หายากคนเป็นอันนั้นเบิดแล้วคนเป็นเอเลี่ยนเบิดแล้ว
มันเพ้อบ่
แม่ว่าบ่ซั้น
เขาเจ้าเขาป่าอ้อยแหม
เออ
ไก่แม่ยามมื้อแลง
อืม เรื่องขี้ยาก็หลายเนาะผู้ใดสิอยากอยู่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ผู้อยู่ได้ก็อยู่ผู้อยู่บ่ได้ก็ ไป
ไอ้
ตามทางแหล้ว
ขี้ยานั่นก็เฮาบ่ได้ไปกวนเขาเขาก็บ่กวนเฮาดอก
เออแต่มันก็น่ากลัวไง
น่ากลัวอยู่
เออ สักประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่ทุกคนค่ะ ก็จะเดินวนอยู่ในบ้านนี่แหละ เบลก็จะเดินชมดอกไม้ เบลเดินเห็นมาเห็นดอกกุหลาบอู้ยทุกคนค่ะผักเบลก็งามมะเขือเทศก็เริ่มโตแล้ว ดอกกุหลาบหน้าหนาวดอกใหญ่มาก หน้าแล้งกับหน้าฝนยังไม่ใหญ่เท่านี้นะทุกคน อันนี้คือดอกใหญ่จริง ๆ สีขาวว่าใหญ่แล้วสีชมพูว่าใหญ่แล้ว สีแดงใหญ่กว่าอีกทุกคน ดูถ้ามันบานมากกว่านี้พรุ่งนี้มันจะใหญ่แค่ไหน ดูเป็นช่อเป็นช่อเป็นกลีบอุ้ยทัดใจเบลมากทุกคนค่ะ น้องอนาเขาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็จะเดินวนเล่นอยู่กับเบลอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุก ๆ วัน ก็จะเดินตามแม่ แล้วก็นั่งขายของเป็นเพื่อนนั่งเล่นเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้นะทุกคนสำหรับเบลอะเบลเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยเบลรู้สึกมีความสุขมากๆนะตอนนี้เหมือนได้เกิดใหม่ ออกมาจากขุมนรกตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าเหมือน เราได้เกิดใหม่มาก ๆ เลย การเรียนรู้การใช้ชีวิตของเราอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่า balance กับความคิดความฝันเอยใดๆต่าง ๆ ที่เบลฝันอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านเล็ก ๆ อยากมีสวนผักอยู่หน้าบ้าน มันเป็นจริงสำหรับเบลแล้วก็ตอนเนี้ยมีความสุขมาก ๆ เลยทุกคนได้เลี้ยงลูกได้ขายของมันเป็นอะไรที่แบบว่าฮิวใจแล้วก็ใจเบลฟูมากๆ เวลาที่ได้ทำงานได้อยู่ในสวนได้ทำงานเนี่ยมันโคตรมีความสุขเลยทุกคน
กินไหมจ้ะ
เอาเส้นเล็กก็ เล็กพิเศษ
เส้นเล็กพิเศษ
ของห่อมาม่า
มาม่า
สองห่อคือ
สองห่อคือเก่าโอเค
กินน้ำอยู่ สูบน้ำมันว่าให้คนไปตัดแก่นั่นมั้ง แก่เอาอยู่วะ ไปเที่ยวไปเที่ยว เดี๋ยวนี่ครับ กีฬานะ
เดี๋ยว ไปไหน เดี๋ยว เจ้าครับ ตัดเรื่องเกิด
ตัดออก
ตัดขายหมดเลย
ตัดขายเลย
บ่ขายเฮ็ดอะไร บ่ขายก็ตัดเฮ็ดพันธุ์ตัว
เดี๋ยวเฮ็ดพันธุ์มันเนี่ย
แต่มันหลายก็เฮ็ดพันธุ์ตัว คนงานมาตัดตัว แม่นบ่ครับ แต่มันนั่นมันเหลือขายอันปลูกก็ขายก่อนตัว
เพราะตัดแต่อันซุ้มข้างล่างก่อนไหม
เออ
บ่ได้ตัดซุ้มข้างบนเนี่ย
นั่นแหละก็ตัดซุ้มข้างล่างก่อน ตัดซุ้มเหยียดก่อนตัว อันนี้ไถปลูกไม่หมด เครื่องบ่ได้ไถปลูกหรอก
วันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากแถวบ้านเบลก็จะมีอาชีพแบบทำเกษตรซะเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าเขาเก็บเกี่ยวฤดูตัดอ้อย คนก็จะเข้าไปตัดอ้อยบ่าย 3-4 โมงก็ยังมีอยู่นะ ถ้าน้ำซุปเราเหลือหรือเครื่องเหลือเนี่ยเบลก็จะนั่งขายอยู่จนถึง6 โมงเย็นเลยนะ วันนี้ก็ปิดจนมืดนะทุกคน พอมืดๆก็ไม่ค่อยมีใครแล้วเบลก็เลยปิดร้านตอนมืดเลยเมื่อวานเนี้ย ทุกๆวันได้ทำงานได้หาเงินเข้าบ้านเบลดีใจมากเวลาที่เบลได้ทำงานแล้วมีความสุขกับการที่ได้คุยลูกค้ากับลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ทำด้วยใจเสมอ จะทำอะไรก็แล้วแต่เบลมีความสุข ขอให้เรามีความสุข สิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตเรานะคะ สิ่งที่ผ่านมามันอาจจะแย่ต่อใจเรา แต่ณปัจจุบันเนี้ยเราสู้สุดใจยังไงเราก็ไม่ถอยแน่นอนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ